สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้เราทำเมนูสัตว์ใหญ่นะครับ ก็คือซุปตีนวัวนะครับ ผมไปซื้อตีนวัวมาประมาณ 450 บาทนะครับ 3 กิโล ตกกิโลกรัมละประมาณ 150 นะครับ แล้วก็ต้มมาแล้วเกือบ 3 ชั่วโมง ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องเครานั้นหอมบริบูรณ์มากนะครับ อันนี้เป็นการต้มให้เปื่อย แล้วก็เราจะไปทำน้ำซุป ตอนหลังอีกนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำของเขาเนี่ยสวยนะครับ
นี่แหละครับ ต้มตีนวัว ใช้เวลา 8 ชั่วโมงครับ ใช้น้ำ 20 ลิตร ใช้ถ่าน 7 กิโล ไม่ธรรมดานะครับ เมนูนี้ ถ้าไม่รักกันจริงมาไม่ถึงขั้นนี้ครับ นี่ครับท่านดูครับ ย้วยๆเป็นตอนๆ นี่ครับ นี่เฉพาะค่าตีนวัวก็คือ 450 นะครับ 2 ขา 3 กิโล จัดไปกับเมนูสุดแสนจะอร่อยครับ